ก็สวัสดีเพื่อนเดินทางกลับจากปากใต้มา ที่อีสานนะนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ย่านหน่อยครับ อยู่จนทุเรียนเป็นสุกนู่นแหละครับผม ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เดินทางจากชายแดนใต้กลับมาถึงบ้านนะครับ ก็ไปหาพ่อแม่แล้วก็แวะมาดู สวนทุเรียนนะครับ นี่มัน ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่นะมันหล่นเยอะครับทั้งฝนทั้งอากาศร้อน แต่มันต้นมันเล็กมันรับลูกได้ไม่เยอะครับไม่ถึงร้อยลูกห้าสิบลูก อันนี้ก็ไม่ได้ทำอาหารครับ แต่จะไปตูดกินตามงานวัดงานบุญครับ ยี่สิบบาทกินตลอดงานครับ ตอดกินแล้วก็ตูดกินครับผม โอเควันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปช่วยงานแล้วก็เห็นเขาว่าจะมีลาบเป็ดครับ ผมก็ไปอาศัยกินเอานะครับต่อไป โอเคเจอกันเลย นี่เขาแวะเข้ามาในวัดก่อนครับ มาดูว่าในวัดมีอาหารอะไรกินบ้าง ช่วยงานนี้เขาก็จะลาบเป็ดนะครับ วันนี้ไม่ซื้อไม่หาแล้วกลับมาเบี้ยไม่มีครับหาอาศัยกินกับเพื่อนๆเลยครับชาวบ้าน
แม่ท่านสจ เพิ่นบอกว่าหมูหมูแปดร้อย
เรียกว่าตะเวนกินตามงานครับผม
ทางยุ่นเหลือเงินอยู่สองบาท มาว่างใส่อันนั้นไว้
นี่รู้เรื่อง
ก็ได้ก็ นอนอยู่ข้างทาง
ใส่อยู่บ่
บ่ใส่มันก็ข้าวตัวข้าวเดียวเบิด
ข้าวเรียบบด เปล่าใส่โพดไก่ก็ได้ให้มันเดือดก่อนแม่ค่อยใส่ ไอ้กระดูกมันเห็นไหม ต้องไปล่างไปยังเติมไปโลดท้ายแล้วก็เติมไปเลย
ของแท้ครับผมของแท้ ลาบเป็ดครับผมลาบเป็ดแบบแท้ๆโดยเชฟกระทะรั่ว
อืม
โอ้ย บอกคอยกินเหล้าไรแล้วก็สิบูเรื่องอะไรก็ใส่เข้มได้ก่อน
วันไหนก็ได้นะวันนี้เด้อ
พระกฐิน
ของแท้ครับผมของแท้สุดยอด
ของแท้ครับของแท้
ยอดกระทินมาเออนั่นแหละอะไรสดนะอะไรสด
อืม
แน่นอนอยู่แล้ว
ขาดขาดข้าวเหนียวหน่อยสิ
ขาเรา
ไปหนาว
เสียไทยลูกผมเนี่ยที่ละ
นี่นี่ให้ ทายทายเรามาซอยกิน
อืมอ่าเชิญลงมือครับลงมือ
ลงมือครับลงมือ
มาเด้อมาเด้ออีสานอาหารอีสานมัน
กิน กินกิน กินสามัคคีกินสามัคคี
ลาบเป็ดลาบเป็ด
อืมหลับไปครับผม